ผมเคยเสียค่าโง่ตอนออกรถป้ายแดงเกือบ แปดแสน บาท เพียงเพราะผมทำสิ่งนี้ ใครที่มีโครงการจะรับรถใหม่ป้ายแดงภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ อยากให้เพื่อนๆกดบันทึกคลิปนี้เก็บไว้นะครับ จะได้ไม่เสียค่าโง่เหมือนผม ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของเบสเองนะฮะที่พลาดเสียค่าโง่เกือบ แปดแสน บาทนะฮะในการออกรถใหม่ไปได้ไม่ถึงปีนะครับ ก็คือเบสไปตกแต่งของแต่งที่ไปยุ่งกับระบบไฟของรถนะฮะทำให้การคุ้มครองของรถคันนั้นหมดสิ้น warranty โดยสิ้นเชิงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะเป็นธรรมชาติของคนที่มีรถใหม่อยู่แล้วนะครับ ที่ว่าได้รถใหม่มาเราก็อยากตกแต่งให้เป็นสไตล์เราเนาะไม่ว่าจะเป็นการซื้อผ้าคลุมรถที่หุ้มพวงมาลัยนะฮะที่หุ้มเบาะนะฮะแต่สิ่งที่เบสได้ทำเกินเลยไปนะครับคือการเปลี่ยนหน้าจอ การติดออปชันต่างๆ ที่มันไปยุ่งกับระบบไฟของรถนะฮะแล้วเบสมารู้ที่หลังนะครับว่าเฮ้ยการทำแบบนี้มันทำให้การคุ้มครอง warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเนี่ยของรถนะฮะขาดไปโดยสิ้นเชิงเลย จากที่รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเขาจะคุ้มครองเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อนชุดเกียร์นะครับเวลามีปัญหาทางศูนย์จะเปลี่ยนซ่อมให้เราฟรีโดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาท แต่วันนั้นพอเบสทำการเปลี่ยนหน้าจอนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะฮะทำให้ warranty ของเบสขาดทันที แล้วเบสมารู้ที่หลังนะครับว่ามันไม่สามารถกลับมาต่อได้อีกแล้วนะครับ อีก สี่ ปีที่เหลือเบสจะทำอย่างไรฮะในเมื่อ warranty การคุ้มครองรถใหม่ป้ายแดงของเบสหมดไปแล้วนะฮะก็คือเบสต้องใช้รถและภาวนานะครับว่าอย่าให้รถตัวเองมีปัญหา เพราะถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่ศูนย์จะไม่รับผิดชอบในการซ่อมเครื่องยนต์หรือเปลี่ยนชุดเกียร์ให้เบสโดยเด็ดขาดนะครับมันหมายความว่ารถคันนี้นะฮะที่เบสซื้อมาป้ายแดงเกือบ แปดแสน บาทเนี่ยมันถูกยกเลิกการคุ้มครองไปแล้วเหมือนเบสโยนเงิน แปดแสน ทิ้งไปนะถ้ารถเบสเกิดมีปัญหาเมื่อไหร่เขาจะไม่คุ้มครองเบสแล้วครับไม่ต่างอะไรกับที่เบสไปซื้อรถมือสองที่ไม่ได้รับการคุ้มครองนะฮะหรือไปซื้อรถต่อจากคนอื่นที่หมดประกันแล้วนะฮะทำให้เหมือนเบสเสียเงิน แปดแสน บาทไปเลยจาก warranty ของรถคันนี้นะฮะก็อยากมาแชร์เพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะออกรถใหม่นะครับภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ อย่าได้พลาดเสียค่าโง่เหมือนเบสเลยนะครับเวลาตกแต่งอะไรก็แล้วแต่อยากให้ดีเช็คอีกทีหนึ่งว่า